กีบนึงมันก็ใหญ่อยู่
ครับ
ห้าเส้นก็บ่มันจ่อพัดบ่
ก็นิดเดียวครับไม่เยอะหรอก
เนี่ย
ครับ ประมาณนี้แหละ
อืม
ห้าเซนเนาะแล้วก็ไปเรื่อย
หาเส้นกับนิ้วก้อยตัวนิ้วสี่
อืมเอา
ๆมัน อันก็หลาย
เอาบ่ไอ้สิบ่
นี่ละขอเสียมนี่แหละ เอาก็นี่เรียกกันเบิ่งแต่แม่หา
แต่ว่า
บาดเสียมเหรอ
เส้นเด่น ครับนี่
แต่ว่าเลาะแต่ว่าแบบนี้ไม่เอานะครับ
มันจุ่ม
มันจุ่มเกินครับ
มันจุ่มใหญ่พุ่นเนาะ
อืม
เพราะว่าเราต้องเผื่อตอนเขาติดเพราะเขาติดทุกกอหนึ่งจะ
มันสิบ่แพ้พร้อม
ใส่อาลาน
กอหนึ่งถ้าติดมันจะอยู่ประมาณเกือบร้อยร้อยก้าจากนี้ไปนะครับถ้ามันติด
อืม
เหตุผลเหตุผลที่ต้องห่างห้าเซนเพราะว่าจังหวะที่เขาขยายตัว พอเขาขยายตัวแล้วกอหนึ่งร้อยเซนมันก็จะแน่นกันพอดี
แตกแขนงออก
แต่ถ้าติดแต่ถ้ามันใกล้กว่า ถ้ามันใกล้กว่าห้าเซนพอเวลามันขยายตัวมันขยายไม่ได้สองก็คือกอเนี่ย ดูไม่ดี แต่ว่าที่เขาคำนวณมาให้ก็คือห้าเซนครับ ประมาณนิดเดียวไม่ถึงคืบ นะครับ อัน อ่า เอาแต่เริ่มแรกเนาะที่ถืออยู่นี่เขาเรียกว่าต่อไปจะได้บอกเขาถูกว่า ขี่ไปขี่มาไม่ใช่ตะไคร้ ไม่ใช่หญ้าแฝกโคก
คือยาแฝก
ไม่ใช่หญ้าแฝกโคกนะครับ
ยาแพรก
แต่ว่าอันนี้ก็คือหญ้าแฝกสายพันธุ์สงขลาสาม เป็นหญ้าแฝกลุ่ม นะครับ การขยายพันธุ์มีวิธีเดียวคือแบบนี้ครับ แยกเป็นกีบเป็นหน่อ แล้วก็ที่ท้าให้เตะก็คือ ถ้าเอาหญ้าแฝกป่าหญ้าแฝกโคกมาปลูก เวลามันเป็นดอก มันโดนลมมันจะแพร่ไปทั่วที่ทั่วแดน แต่ว่าถ้าอันนี้ครับ ได้แต่แบบนี้ต่อให้เขาเป็นดอกเขาก็ไม่ไปทางอื่นครับ เพราะว่าเราไปกำกำหนดสายพันธุ์ไปทำหมันเขาเรียบร้อยแล้ว ตัดแต่งสายพันธุ์เขาเรียบร้อย
ปลูกไว้มันบ่อยาก
นะครับวิธีเดียวก็คือแยกหน่อแบบนี้เท่านั้นครับ แบบอื่นไม่ออกไปแล้ว แต่ถ้าเป็นหญ้าแฝกโคกครับ เดินเข้าไปในป่าเจอขึ้นแบบนี้ เอามาปลูก เป็นดอกเมื่อไหร่ไปที่นั่น
ลาม ลามทันที
ครับ
อยู่มันเกิดบางหันนะ
แล้วเวลาแล้วเวลาเวลาแล้วเวลาทำลาย ทำลาย ถ้าเป็นหญ้าแฝกโคก ทั้งจูดทั้งยาฆ่าหญ้าทั้งเผาแล้วก็เอาเฮ็ดไปไหน มันก็ยิ่ง คือมันคือคือมันตายแต่ด้านบนด้านล่างเขายังอยู่
บ่ตาย
พอไปโดนน้ำค้างมันก็ขยายตัวต่อ เอายาก แต่ถ้าเป็นหญ้าแฝกอันนี้ครับ ถ้าไปปลูกในในสวน แรกๆก็จะงาม พอจังหวะที่ไม้ผลมันขยายตัวเป็นร่ม อันนี้ก็ตายปกติครับ เพราะมันไม่ชอบอยู่ในร่ม ถ้าเป็นหญ้าแฝกที่เราเราตัดต่อสายพันธุ์เข้ามาแล้ว ตายด้วยตายง่าย ๆ ก็คืออยู่ในร่มตายอย่างเดียว นะครับ
ไม่มีแสงแดด
ตัวนี้ตัวนี้ปัจจุบันนี้โรงเรียนที่เขาเปิดอยู่โรงเรียนมัธยมส่วนมากเขาจะไปทำเป็นตะกร้า ทำเป็นตะกร้าแล้วท่อ พี วี ซี ล้อมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วที่ไปปลูกใส่ตะกร้า บำบัดน้ำเสียได้ ในโรงเรียนตอนนี้ทำกันเยอะ
เหมือน บำบัดน้ำเสียแทนต้นกกต้นอะไรได้
นะครับ ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้กำลังทำกันเยอะ อ่า เรื่องของสายพันธุ์ฝากไว้ด้วยนะครับอันที่เราจะปลูกกันเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์หญ้าแฝกลุ่ม สงขลาสาม นะครับเป็นหญ้าแฝกสายพันธุ์พระราชทาน รัชกาลที่เก้าให้มานะครับ อันนี้นะสายพันธุ์นี้
เพราะว่าท่านลงมา เห็นท่านลงแล้ว
นะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าพ่อบ้านคุณพ่อหมอดินถ้ามีเวลามาตัดถ้ามันยาวประมาณสักเกือบเมตร ให้ตัดไปทำเป็นพายหญ้าอันนี้จะเหนียวมาก ที่สำนักงานเคยทดลองแล้วเอาเอาเอาพายหญ้าที่ขายอันอันละสิบห้าบาทสามสิบบาทนะครับกับ ทำเป็นต่างหากของเป็นเป็นหญ้าแฝกขึ้นมาเอาลอยขึ้นพื้นลอยขึ้นจากพื้น
ไว้กูบาดมือตัวซุ่ม
แล้วก็เอาไอ
จะหนุ่มใช่ไหม
เอาไอยูเรียครับละลายน้ำถ้ายูเรียละลายน้ำจะมีคุณสมบัติในการย่อยสลายวัสดุ ธรรมชาติฉะนั้นเอาตัวนี้มามาย่อยปรากฏว่าใบ ใบที่ทำจากอ่าใบหญ้าคา ประมาณห้าวันหายหมดเลยครับเหลือแต่ก้านมัน แต่ว่าทำที่ทำจากใบหญ้าแฝกยังคงเหลือ ย่อยไปย่อยมาอยู่ได้เป็นเดือนครับ ก็เลยฝากไว้เรื่องของใบเนาะ อ่าเรื่องของรากครับ เช่นเดียวกันถ้ามีเวลาครับหญ้าแฝกสงขลาสาม ล้างรากดีๆครับไม่ต้องตัดขนาดนี้นะครับล้างให้มันขาว เอาน้ำมันมะกอกครับน้ำมันมะกอกสีน้ำมันมะกอกจะมีสองสีนะสีขาวกับสีเหลืองสีเหลืองไม่เอาสีเหลืองเขาผสมหัวน้ำหอมเรียบร้อย ให้เราเอาตัวที่เป็นน้ำน้ำมันมะกอกสีขาวครับชุบใส่สำลีแล้วก็แปะ เช้ามาบีบใส่ขวดกลายเป็นหัวน้ำหอมได้ สายพันธุ์นี้นะครับเฉพาะสายพันธุ์สงขลาสาม
วันนี้ละน้ำหอมจะไม่ได้ขาย <laughs> วันนี้วะ
รับไงไปนั่งรับ
เออแนะนำเขาเออ
นะครับอันนี้ อันนี้เป็น
หญ้าแฝกแล้วมันนี่ก็สิเบิดบ่
เบิร์ดเดี๋ยววันนี้โอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์สงขลาสามจริงๆครับอันนี้อันนี้ที่แนะนำมาเนาะ
อ่า
คราวนี้คราวนี้ สายพันธุ์ แล้วก็ที่มาที่ไปของเขาคร่าวๆบอกแล้วเนาะคราวนี้เป็นวิธีการปลูกขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ห่างกันห้าเซน ครึ่งเกือบคืบนึงแล้วเวลาปลูกไม่เอาจุ่มแบบนี้ครับให้แยกออก
บอกแบบนี้มาสั่นจุ่มลงรอด อ๋อ
เดี๋ยวไปเห็นนี่ก็ตื่นแล้วครับ
พ่อว่ามันปักตะไคร้
เออนี่นี่มันก็จะแบบนี้
หาเส้น
เพราะผมมองไปเห็นนะผมตื่นผมก็เลยต้องเรียกมาคุยกันก่อนแป๊บนึงครับไม่ไม่ยอมให้ทำแบบนี้ครับไม่งั้นไม่งั้นเอ่อกิโลหนึ่งแสนหนึ่งมันจะไม่พอเนาะนะครับผมฝากไว้นะครับเดี๋ยวจะลงจะเดี๋ยวจะลงพื้นที่แล้วคราวนี้ ความห่างขอแค่นี้ นะครับ หรือหรือถ้าเอาไปเอามาดูแล้วสภาพมันจะเหลืองๆมันจะเป็นหญ้าแฝกสีทอง ก็ให้เพิ่มเป็นสองได้ครับ สังเกตดูแล้วว่ามันจะออกจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เนาะ
เป็นจะตาย
เป็นจะตายให้เพิ่มเข้าไปเป็นเป็นสองได้ เป็นสองอันนี้ได้นะครับ
เพิ่มออกซิเจนในตัว
ครับแล้วเวลาปลูกครับเวลาปลูกอย่าตั้งตรงมากเกิน นะครับเวลาปลูกอย่าตั้งตรงอย่าตั้งตรงนะครับเวลาปลูกอย่าตั้งตรงแบบนี้ให้เอียงนิดนึงก็ได้ หรือว่าเอียงไปตามหน้าจอบเราถ้าหน้าจอบพาเอียงแบบนี้ก็เอียงแล้วก็ดันขึ้นมานิดนึง เหตุผลครับเพราะว่า ปลูกไว้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวต้นอ่อนที่อยู่ตรงปลายๆจะตั้งขึ้น เดี๋ยวมันจะตั้งตรงเขาเองถ้าเราไปตั้งตรงมันจะเอียง มันจะมันจะมันจะเพิ่มระยะเวลาในการงอกเขาเพราะ
อย่าไปนอน
พอรอดยาก
อย่าห้ามนอน
ครับ
ถ้านอนมัน
เขาตั้ง
เลี้ยงได้แต่ห้ามนอน
เออเลี้ยงได้แต่ห้ามนอน
ครับ ต้องรอหัวหน้าจากเกษตรไหม
ไม่รอแล้ว
ถ้างั้นก็ปลูกเลยเนาะ
ถ้าไม่รอ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ขอรูปตรงนี้ก่อน เออ อ่ะไป